อ่าสวัสดีค่ะนี่แล้วเราก็มาเจอกับสัตว์นานาชนิดของเล่นเหมือนเดิมอีกแล้วนะโหครั้งนี้มีเยอะจริงๆเนี่ยอยากจะให้ดูจริงๆเยอะมากๆไหนเริ่มจากอะไรเนี่ยโอ้ยหมูชมพู ไหนเปิดยังไงเอ่ยหมูชมพูโอ้โหเต้นด้วยเต้นด้วยหืม นางแบบของเราวันนี้นั่นเองนะนี่หมูสีชมพูอ่ะแล้วก็นี่น้องหมาสีเขียว เอ้ย นี่อ่าในมาสีเขียวไปแล้วนะ นี่แล้วก็มาสีสีแดงต่อเลยนี่น้องหมาของเราคือเปิดง่ายมากเลยนะแค่เกี่ยวหางตรงนี้เองนะเห็นปะ นี่กดลงพอจะเปิดก็คือแค่ งัดขึ้นเห็นปะ นี่ เปิดปิดง่ายมากๆแค่นี้เองนะน้องหมาของเราอ่ะต่อไปคือเป็นแรดสีชมพูนั่นเองนะคะ นี่แรดของเรานี่เราก็มีสองสีนะมีสีชมพูกับสีฟ้าเห็นไหม นี่แล้วดูฟังเสียงฟังเสียง อ่าคือแต่สัตว์แต่ละตัวเสียงเสียงเพลงมันจะไม่เหมือนกันนะนี่ลองดู อ่าอันนี้แรดแรดเสียงเดียวกันแรดเสียงเดียวกันนะถือว่าโอเค ที่เราชอบที่สุดน่าจะเป็นเสียงของน้องกบตัวนี้นะคะเสียงเพลงมันน่ารักมากเลย ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ปี๊ดป๊าดปุ๊บป๊าป๊าด นี่ ว้าว ต่อไปก็จะเป็นน้องหมาที่น่ารักของเรานะแต่ละตัวก็จะเสียงร้องเหมือนกันเลยนะนี่มันมีหลายสีมากเลยเห็นปะ นี่ ดูขาขากับหาง นี่หางส่ายหน่อยส่ายหน่อยอือหือนี่ นี่แล้วมาดูปิกาจูปิกาจูอีก ปิกาจูก็จะมีหางเป็นสายฟ้านะเห็นปะ หางก็จะสั่นเหมือนกันเห็นไหม น่ารักมาก ดู ดูดูนี่แล้วสุดจ้าบเลย นี่น้องหมากระโปรงบานสาวสวยของเรานั่นเอง เฮ้ยเสียงของน้องกบยังอยู่เลยเนี่ยเสียงน้องกบยังอยู่เลย นี่นี่ คนสวยของเราร้องดังเชีย น่ารักมากๆเลยนะคะใส่กระโปรงด้วยเห็นไหม โอ้โหแล้วยังมีสัตว์ต่างๆอีกมากมายนะอยากให้ติดตามในคลิปเรานะคะยังไงกดตามกันด้วยนะไปแล้วค่ะ